สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะติดคลิปประจำกันไว้เข้ากันคลิปประจำของทางช่องนะคะ อ่าความรักของวันต่างๆค่ะ มากันที่วันแรกวันแรกวันศุกร์ค่ะพอดีไมค์อาจารย์เสียอีกแล้วนะคะ มีหนูมากัดไมค์ของอาจารย์ผ่านไปหนึ่งตัวแล้วไมค์ที่มีอยู่มันก็ซื้อมาใหม่แต่มันใช้ไม่ได้ มีปัญหากับไมค์อีกแล้ว มาเรามาอัปเดตสถานการณ์รักความรักความสัมพันธ์ การงานการเงินของคุณใน สิบหกถึงสามสิบ มิถุนายนกันนะจ๊ะ มากันที่วันแรกวันศุกร์ ขอดูพลังงานหลัก Main Energy คุณก่อนว่า Main Energy หลักของคุณเป็นเช่นไร นะจ๊ะ ชีวิตคุณเป็นเช่นไร มีความเงียบเหงา เป็นเจ้าเรือน มีความเหงาโอ้ไพ่ Major Arcana ขึ้นมาล้วนๆเลยนะคะสิบถ้วยอ้อครอบครัวดีมีความสุข The Star ความหวังใหม่กำลังจะบังเกิดนะจ๊ะ อ่ะ สถานการณ์ของคุณค่ะ ไปดูที่ความรักของคุณซิมีความรักไหมจ๊ะ The Death มันจบลงไปแล้วนี่นา ความรักมันจบลงไปแล้วเหรอ มองหาความมั่นคงเหรอ โอเค อ่ะ มา อ่าไพ่ใบแรกของคุณค่ะ เป็น The Hermit เลย ช่วงนี้มีความเหงา เป็นเจ้าเรือนอยู่ อยากไปบวชนะคะ บางคนอยากไปถือศีลกินเจ อยากไปบวชปลีกวิเวก ไม่อยากคุยกับใคร อยากอยู่เงียบๆคนเดียวกำลังครุ่นคิดหาทางออกอยู่ ช่วงนี้การเงินค่อนข้างซบเซานิดนะ การเงินอาจจะต้องหวังผลเรื่องของการเงินหรือรอเงินอะไรอยู่ ก็ยังเป็นเงินที่ยังจับต้องไม่ได้นัก แต่มันมีโอกาสใหม่ๆค่ะ ฝันที่เป็นจริงนะ ฝันที่คุณเป็นจริง ลักษณะของทิศทาง นะ การเงินมีโอกาสแจ่มใสในอนาคต อะไรที่หวังไว้ เอ่อเขาเรียกว่าถ้ามีปัญหาอะไรก็จะมีสิ่งเข้ามาช่วยขจัดปัดเป่า จะมีอาจจะมีครอบครัวเป็นผู้หนุนนำในชีวิต คุณเป็นไพ่ที่สเตรนเป็นคนที่มีความน้ำอดน้ำทน การปรับตัวได้ดี ได้ดี แต่เงินช่วงนี้ ต้องใช้เงินก้อนเนี่ยไปทำอะไรไม่รู้ ใช้เงินก้อนใหญ่ๆสักก้อนหนึ่ง ก็กำลังหาทางออกให้กับ อาจจะมองหาช่องทางทำมาหากิน ช่องทางในการเงิน ช่องทางในชีวิตนะจ๊ะ อารมณ์ประมาณแบบนั้นเลย อ่า สิ่งที่คุณรออะไรที่คุณรออยู่ก็จะได้รับการช่วยเหลือเกื้อกูลนะคะ บางคนอาจจะมีไอเดียใหม่ๆ มีโอกาสใหม่ๆ มีเรื่องใหม่ๆ เรื่องที่น่าท้าทายความสามารถเข้ามาในชีวิต บางทีก็การที่ทิศทางของความสัมพันธ์ก็ได้ ทิศทางของการงานก็ได้ สิ่งที่ท้าทายความสามารถคุณก็ได้ คุณจะเป็นคนที่มีน้ำอดน้ำทนกับสิ่งต่างๆ ครอบครัวมีความสุขนะสิบ สิบถ้วยเลยนะครอบครัวนะจ๊ะแต่ไพ่จบมันเป็นสิบเหรียญน่ะไพ่ของสิบเหรียญเป็นไพ่ของเงิน เป็นไพ่เป็นไพ่ของการเงินล้วนๆช่วงนี้มีความเครียดเรื่องของการเงินอยู่หรือไม่คะ อาจจะเป็นเรื่องของการเงินที่ต้องใช้หรือการเงินที่เกี่ยวข้องกับเด็กก็ได้อ่าเป็นค่าเทอมลูกเต้าบุตรหลานบริวารก็ได้นะคะมองถึงเงิน อ่าประมาณว่าก็อยากได้เงินสักก้อนหนึ่งมันอาจจะเกิดปัญหาตะขุกตะขักอืมบางทีก็เสียเงินเรื่องเล็กๆน้อยๆยันเรื่องใหญ่โตก็มีเรื่องเสียเงินเสียทองปัญหาของการเงินก็ยังต้องมีให้คุณแก้ไขอยู่ค่ะ อารมณ์นั้นนะจ๊ะอืมเป็นเรื่องของความรักมีรักครอบครัวค่ะคุณเป็นคนที่โฟกัสกับครอบครัวเป็นหลักรักครอบครัวมีอิสระเสรีแต่มีความเหงาไม่มีใครมาเติมเต็มหัวใจเลย อารมณ์ของการเติมเต็มค่ะ อยากได้คนเติมเต็มหัวใจครอบครัวก็มีความสุขดีแต่ว่าบางคนก็ อยากจะมีใครสักคนที่เข้ามาอยู่เคียงคู่เคียงข้างหรือเปล่า อารมณ์ความรักของคุณแต่คุณไม่มองความรักนะ เหมือนความรักที่คุณมีอยู่มันต้องปรับใจปรับตัวปรับพื้นฐานอารมณ์ความรู้สึกเคยมีความรักแต่มันจบไปแล้วปะ The Death อ่ะ มันจบไปแล้วคุณอาจจะดีลกับราศีกันราศีธนูราศีมังกรธาตุดินผสมกับมังกรน้ำกรกฎมีนพฤศจิกแล้วก็สิงห์ คนที่คุณรักเขาเป็นยังไงบ้างเหรอชีวิตเขาก็มีความมั่นคงดีค่ะเขามีเกณฑ์ของการเดินทางเขามีรักครั้งใหม่แล้วไหม เขาอาจจะมีรักครั้งใหม่แล้วก็ได้นะคะหรือเขามีใครบางคนที่เขาเป็นครอบครัวเป็นคู่ของเขาโดยแท้จริงหรือเปล่าความรักของคุณช่วงนี้จะเป็นยังไงคะ มันจะเป็นยังไงต่อไปในช่วงนี้ เออเดินออกมาจากความสัมพันธ์ตัดสินใจ บางคนไม่โฟกัสเรื่องรักค่ะจริงๆนะ ใช่ อยู่ในอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงหลีก หลีกลี่หนีความรักที่มันอาจจะเคยโดนแทงข้างหลังมาความรักที่มันไม่ดีมาเออ แต่ไปส่องใครเขาอยู่อะยังมีการไปสืบไปส่องไปเฝ้ามองเขาอยู่เลยช่วงนี้เอาธรรมะเข้าข่มค่ะ <laughs> เหมือนคุณคิดว่าถ้าในความรักถ้ามันมีแล้วมันไม่ดีอ่ะก็ไม่ได้อยากมีปะ ก็ไม่ได้อยากได้ไม่ได้อยากมีถ้ามีแล้วมาแล้วไม่จริงใจมาแล้วไม่โอเคคุณก็มองความรักที่แบบว่าก็ไม่ต้องการ เออบางทีคุณก็อาจจะมีการอำพรางหรือปกป้องปกป้องตัวเองมากเกินไปกลัวความเจ็บปวดกลัวความทุกข์มากจนไปคือเป็นการแบบตั้งกำแพงสูงๆใส่คนอื่นเหมือนกันนะ อืม ความรักมองไม่เห็นเลยอ่ะมันเหมือนกับคุณไม่อยากได้คุณเคยเจ็บมาก่อนละคุณเคยเจ็บปวดมาก่อนคุณเคยทุกข์มาก่อนและคนที่เข้ามามันก็ไม่มีใครมาเติมเต็มหัวใจคุณได้เลย มองถึงความสัมพันธ์ที่ไม่รับการเติมเต็มค่ะอืม อ่ะจะมีใครเข้ามาไหมคะ จะมีใครเข้ามาไหม คนเข้ามาจะมีไหมมีมีเด็กมาชอบ มีเด็กมีเด็กมีเด็ก จริงๆคุณเป็นคนมีเสน่ห์มีทั้งคนเก่าคนใหม่นั่นแหละคุยกับคนได้ทุกคนค่ะแต่ถ้าจะมองหาสิ่งที่จับต้องได้หรือเป็นความเป็นจริงที่จะสานต่อความสัมพันธ์ยากนะไอคนที่มาชอบบางคนก็มีครอบครัวแล้วไหมไอคนที่มาชอบก็ไม่โสดไหมไอคนที่มาชอบก็เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้เป็นจริงอ่ะมีแต่คนมาชอบอ่ะ ได้สักคนหรือยังอ่ะ <laughs> คือไม่ใช่ไม่ได้นะแต่ไม่เอาคุณเป็นคนฉลาดจริงๆอะไรที่ใช่คือใช่อะไรที่ไม่ใช่ก็ไม่เอาหรอก อ่ะคนโสดจะมีคนเข้ามาจะมีเด็กมาชอบจะมีทั้งคนเก่าคนใหม่มาชอบค่ะโอเคไหมอ่ะ มาที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนจะมีความชัดเจนขึ้นไหม สี่ดาบเลยนะ สี่ดาบเก้าถ้วยเลยนะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนยังคงเป็นปัญหาและก็ยังคงเป็นสิ่งที่คุณจะต้องทำใจค่ะบางคนเจอคนรักที่เขาเป็นคนมีเสน่ห์มากๆเขามีความลับกับเราเยอะแล้วก็มองมองสถานการณ์ที่คุณน่าจะตัดมากกว่า อยากจะเดินต่อเออ อ่ะรักสามเศร้าล่ะเป็นยังไง รักสามเศร้าเป็นไง รักสามเศร้ายังคาราคาซังค่ะยังต้องเจ็บปวดยังต้องทุกข์ยังต้องทรมานยังไปไปกลับกลับกันอยู่ถ้าคุณอยู่ในรักกรณีรักสามเศร้ารู้ว่ามันไปไม่ได้ค่ะใครบางคนที่คุณไปดีลด้วยเขาติดทะเบียนสมรสอยู่นะเขาติดคนของเขาอยู่คุณก็รู้ทั้งรู้แหละว่าในความสัมพันธ์ของเราแต่ passion ความปรารถนาความต้องการมันจัดเต็มเลยนะ ทั้งๆที่เขาก็ไม่ได้ใส่ใจเราเขาก็ไม่ได้รักเราไม่ได้สนเรามากแต่เราก็ยังอยากได้ความสัมพันธ์นี้เป็นการไปไปกลับๆหรือเป็นคนเก่าๆในช่วงชีวิตที่ผ่านมาเป็นคนเก่าๆความสัมพันธ์ไม่ราบรื่นค่ะความสัมพันธ์พัฒนาไม่ได้ค่ะแต่ก็ยังโอเคมันความรู้สึกของความสุขใจนะ มันเป็นความรู้สึกของความสุขใจมากกว่า มันได้รักใครสักคนมันได้ต้องการใครสักคนมันมี passion กับใครสักคน เออแต่มันตัดไม่ได้ด้วย มันมีความรู้สึกว่าตัดไม่ขาดยังต้องการยังอยากได้มีความรู้สึกที่ดีไปไปกลับกลับกันหลายครั้งหลายรอบหรือบางคนห่างกันออกมาแล้วล่ะแต่ว่าก็ไม่ลืมใจก็ไม่เคยลืมค่ะ รู้ว่าเป็นไปไม่ได้ แล้วใจมันไม่เคยลืมความรู้สึกเหล่านี้เลย ก็สร้างความ เจ็บให้กับคุณไม่น้อยบางคนก็ต้องทนอยู่กับ ทนอยู่ในสถานการณ์ที่จำยอมอ่ะจำยอมถ้าคุณอยากได้ใครสักคนที่เขายังอยู่ตรงนี้คุณก็ต้องยอมทุกอย่างยอมอะไรยอมแม้กระทั่งทำตัวเองเจ็บอ่ะยอมให้เขาได้ยืนอยู่ตรงนี้ ยอมใครสักคนที่เราอยากจะได้เขาเราอยากให้เขายืนอยู่ตรงนี้ทั้งทั้งที่ตัวเราเองก็ไม่ได้มีความสุขในการที่เขายืนอยู่ นะจ๊ะโอเคไหม มันดูเป็นไพ่ที่ ไพ่ที่ทำอะไรก็ไม่ได้อะ อ่ะขอไพ่แนะนำให้คุณหน่อยในด้านความรักค่ะ สิ่งบางสิ่งก็สิ่งบางสิ่งที่คุณมีอยู่อ่ะบางสิ่งก็ไม่ควรหวงแหนหรือไม่ควรยึดติดไว้ค่ะอะไรวางได้ก็วางอะไรปล่อยได้ก็ปล่อยเพราะการหวงแหนสิ่งที่มีอยู่หรือจับต้องไม่ได้ มันลังแต่จะทำให้ใจคุณทุกข์ค่ะหาความสุขใส่ตัวคุณน่าจะมีสังคมมีเพื่อนเพื่อนฝูงเยอะแยะมีสังคมที่อบอุ่นมีความสุขได้ถ้าคุณไปตรงจุดจุดนั้นได้หาหาจุดว่าตัวเองอยู่ตรงไหนแล้วมีความสุขก็ทำสิ่งนั้นเพราะว่าบางทีตอนนี้ความรักอาจจะไม่ใช่จังหวะยังไม่ใช่โอกาสยังไม่ใช่เจอคนที่เป็นเนื้อคู่ก็ได้ เพราะฉะนั้นตรงไหนมีความสุขอยู่ตรงนั้นแต่คุณเป็นคนมีเพื่อนเยอะนะอยู่ได้ด้วยเพื่อนเป็นคนตรงไปตรงมาเป็นคนชัดเจนโดนมาเยอะเจ็บมาก็แยะคุณอาจจะเอาบทเรียนเหล่านั้นมาสอนตัวคุณเองหรือไม่ให้กลับไปอยู่ในวังวนเดิมๆก็ได้เหมือนกันให้แนะนำแบบนั้นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์เจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ